เมื่อเขา คนนั้นไม่มาใส่ใจ เธอจึงต้องใช้ฉันเพื่อต่อรอง เมื่อใดที่เธอเรียกหา ก็มาตามคำเรียกร้องรู้หรือเปล่า ว่ามันรักเธอเพียงใดร้องได้ช่วยร้องนะครับนึกจะมาเธอก็มา ถึงเวลาเธอก็ไป แต่ไม่เคยแค่จิตใจห่วงใยมันเลยผู้ชายคนนี้ไม่ได้มี ไว้ให้เธอทิ้ง ใจดวงนี้มันรักเธอจริงดังๆ อยากจะถามเธอสักคำว่าเธอเคยรักมันบ้างไหม ที่แต่คอยรังแกจิตใจให้มันช้ำ กี่ครั้ง ที่เธอต้องไปกับเขา กี่ครั้งที่ปวดร้าวต้องคืนกลับมา ก็มีแต่คนอย่างฉัน ที่คอยเฝ้าเช็ดน้ำตา รู้หรือเปล่า ว่ามันช้ำใจเพียงใด นึกจะมาเธอก็มา ถึงเวลาเธอก็ไป แต่ไม่เคยแค่จิตใจห่วงใยมันเลยอีกทีมา ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มี เยี่ยมมากใจดวงนี้มันรักเธอจริง อยากจะถามเธอสักคำว่าเธอเคยรักมันบ้างไหม ที่แต่คอยรังแกจิตใจให้มันช้ำ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ของพิธีกรนะครับ ไมค์ตัวที่ผมใช้ตะกี้นี้ เขาเอาไปแล้ว นะครับปรับเสียงให้ด้วยนะครับ <laughs> ฉุกละหุกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า นึกจะมาเธอก็มา ถึงเวลาเธอก็ไป แต่ไม่เคยแค่จิตใจห่วงใยมันเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ดังๆผู้ชายคนนี้ ไว้ให้เธอทิ้ง ถ้าใจดวงนี้มันรักเธอจริง อยากจะถามเธอสักคำว่าเธอเคยรักมันบ้างไหม ที่แต่คอยรังแกจิตใจให้มันช้ำปล่อยเสียงร้องมอนิเตอร์ให้ผมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขอ reverb ขึ้นมานิดหนึ่ง ปรบมือให้ตัวเองดังๆ วันนี้มาในนามของ เอ่อท่านสนิทพันแสน และก็พิทวีศักดิ์นะครับมาช่วยงานพี่เชิดนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าพี่เชิดกับผมนี่ถ้านั่งคุยกันจะมีเรื่องราวมากมาย <laughs> จะเก็บดวงดาวร้อยดวงเป็นพวงมาลัยจะเด็ดดอกไม้ มาแซมเสียบผมให้เธอ ยินดีต้อนรับกับการกลับมาของเธอจะสาบน้ำตารินเอ่อของเธอนั้นด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องบอกฉัน ว่าเธอผ่านมาแค่ไหน เธอคือดอกไม้ที่ใจฉันปรารถนา ขวัญเอ๋ยคนดีวันนี้เธอเจ็บกลับมายังเห็นว่าเธอมีค่าแม้โรยรา กลีบช้ำเพียงใด ให้หัวใจเหนื่อยล้า พักผ่อนให้กายโหยอ่อนของเธอได้หลับฝันดี ปล่อยความระทม ทุกไปในห้วงราตรี หลับตาตรงนี้ที่มีฉันคอยดูแล อ้อมแขนวงนี้คนดีจะไม่มีภัยจะกอดเธอไว้ ด้วยใจรักปรารถนา กระซิบเบาๆข้างหูตลอดเวลา ว่าฉันรักเธอยิ่งกว่าทองธารา จดฟ้าและดิน ทีมงานจบเพลงนี้สต็อปไว้ก่อนเนอะ ให้พูดให้หายใจบ้าง <laughs> ให้ หัวใจเหนื่อยล้าพักผ่อนให้กายโหยอ่อนของเธอได้หลับฝันดี ปล่อยความระทม ทุกไปในห้วงราตรี หลับตาตรงนี้ที่มีฉันคอยดูแล อ้อมแขนวงนี้คนดีจะไม่มีภัย จะกอดเธอไว้ ด้วยใจรักปรารถนา กระซิบเบาๆข้างหูตลอดเวลา ว่าฉันรักเธอยิ่งกว่า ของทารา จดฟ้าและดิน ขอบคุณครับนะครับ
เอฟซี ขอเสียงดังๆให้กับพี่ไม้พงศิษฐ์ คำพี่อ๋อไม่ใช่
โอ้
พี่ไม้พิสิทธิ์พงษ์ เอฟ ซี ขอเสียงหน่อยแล้ว เมื่อกี้พี่ไม้บอกว่านะมีคอมเมนต์นิดนึงนะพี่ไม้มากับสายฝนมาแล้วป่ะ
ยครับ ก็จริงๆแล้วนี่คิวของผมนี่หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
พี่พี่ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองใช่ไหม อย่าทำตัวเดิมๆแต่พี่
ทุก ทุกอย่างถูกเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งชั่วโมงก่อนจะมาถึง
เห็นไหมพี่มากระโดดอื่นหรือเปล่า
ต้องยกเลิกทุกงาน
ทุกงานเพื่อใครเพื่อใคร
<laughs> เพื่อพี่เชิด
ของเราเองวันนี้ท่านบอกว่าจะปิดตำนาน
พี่เชิดกับผมท่านเล่าถึง
มีตำนานใช่ไหมอ่ะเล่า
ต้นตระกูล
มองกล้องพี่พี่พี่ไม้ฮะมอง
เขาเรียกว่าต้นตระกูล
มองกล้องครับมองกล้องฮะ
ของพี่เชิดเป็นต้นตระกูลพรหมบุตรใช่ไหมฮะ ตระกูลเจ้าเมืองนะ ตระกูลเจ้าเมือง ท่านที่แปดหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนของผมเป็น จรัญญานนท์ ตระกูลเจ้าเมืองท่านที่ เจ็ดหรือที่เก้าผมจำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวได้มีโอกาสได้นั่งคุยกันเราจะเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังนะครับ ก็แต่วันนี้ก็
เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจจะคุยพี่ไม้
ครับผม
พี่ไม้ครับ ขออนุญาตครับผมรถทะเบียน
รถทะเบียน
ดูจากดูจากกล้องวงจรเปิดแล้ว
กอไก่ฉอชิง
ชิง
หกแปดแปดสี่
หกแปดแปดสี่ สุรินทร์
สุรินทร์ นะครับ
โตโยต้าครับสีขาวแน่นอน
ถอยอีกนิดหนึ่งนะครับ
นะครับขออนุญาตนะครับเลื่อนรถสักนิดนึงครับตอนนี้รถรถเหยียบอะไรก็ไม่รู้
นะครับ <laughs> นะครับของผมตะกี้นี่ก็เหมือนกันนะครับทีมงานมาไม่ทันก็เพราะประมวลแต่ไปถอยรถ
ขอบคุณครับ
เออพิธีกรก็เลยเชิญขึ้นผมก่อน ก็เลยเอ้ยจะทำยังไงดีก็ต้องมานั่งมายืนร้องเพลงในรูปแบบ ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ที่ไม่มีอะไรให้ท่านฟังแต่ก็ท่านก็ยังช่วยกันร้อง
เข้าใจครับเอฟ
ผู้ชายคนนั้น
ซี หัวใจหัวใจ
นะเออ ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ทำให้เธอท้องก็ว่าอย่างนั้น <laughs>
<laughs> พี่ไม้ครับ
ครับ
เอฟ ซี วันนี้แขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานวันนี้ครับ
ครับ
มีบางคนคอมเมนต์บอกว่า พี่ไม้เปลี่ยนไป โอ้มันตกเหล้าแล้วมันตกเหล้าเมื่อกี้นะ <laughs> พี่ไม้เปลี่ยนไป
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบเปลี่ยนไปเด้
ทรงผมทรงนี้
ยัง ยังยังฮอตยัง เหมือนเดิมผมเขมรเนาะบัญญัยเตอร์สักเขมร
ครับผม
ยายนองเลี้ยวยับเตอ
<laughs> อันนี้กวนเลี้ยวกวนเลี้ยว
<laughs> อ่าเออโกเลี้ยว <laughs> บาท ก็ ปีนี้
ครับผม
ย่างเข้าสู่
ปีที่
ห้าสิบสี่
โอ้
นะเออห้าสิบสี่
พอสมควร
เออพอสมควรแล้ว จริงๆก็อยากจะยุติบทบาทแล้วล่ะ แต่ก็ด้วย ยังมีคนให้เราได้มาร้องเพลงให้ฟังอยากให้เรามาร้องฟัง
ด้วยความรักความผูกพันวันนี้ด้วยความรักผูกพันจริงๆทำให้พี่ไม้ต้องมาแต่ว่าวันนี้นะครับคอมเมนต์ที่บอกว่าเมื่อกี้พี่ไม้เปลี่ยนไป
อ่า ครับ ต้องมา โอ้ประกาศตราวมาเออประกาศตราว
ผลงานเพลงนี้รอแล้วฮะรอรอแล้วกันต่างคนต่างเรียกแล้วครับ
นายกสมาคม
การซึมปากกาสตาร์เอฟซี
ประกาศตราว
โยโยโย
ถ้าอย่างนั้นประกาศตราวมีมีมีนางรำไหม
ต้องมีสิครับเวทีเราโล่งเหลือเกินตอนนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มแฉะเหลือเกิน
เอ้แต่นางรำชุดนี้นี่เป็นคู่อริกับผมเลยนะนี่
พร้อมหรือยัง พี่ไม้ครับ
ใช่ไหม
อยากจะให้นางรำขึ้นสู่เวทีขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
<laughs>
พี่ใบแห้งเหลือเกิน
เขาไม่ขึ้นเชื่อผม
ยังไงพี่
เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้นอ่ะประกาศตราวปล่อยมา
ขอมาเวทีนี้ ขอมาเวทีนี้ให้กับพี่ไม้พิสิทธิ์พงศ์ของเราครับการดื่มปากกาสตาร์พร้อมกับแดนเซอร์สวยๆครับเชนีแดนอำเภอปราสาทเจ้า
<laughs> เสิร์ฟ ขยอลแปรแค่ปรางกระดาวได้ บังร้อยมาลายไว้คล้องคอทัดดอกการกล้าวชวดจามเนียงละอโกนตามไรซอ ละอบองนางลับโม ปีใบชนำแดนเนียงกระอมบองจากน้ำในคลองทุ่งของนา จากแดนดินดอกไม้เนียงทวนสตราไปอยู่เมืองฟ้า ชงายสรก ชงายสแร แค่เจ็ดมหา สงกรานต์โอแม่ตาหวานยังจำได้ไหม ลิงอังกุนลิงตรบจุมเนียงสไร สรองเปรียตายายตระกองได้เรื่มอัน เร ปากกาสตราวเมฆเดิมเวียแบกปากกา แต่ในสูเนียงอา ยังนา โตเนียสรกเนียสแรบีชายกีลบโม ยังนาจอโต มันเคยโม กระมม บาง โมเดอร์ปลึงเปลีย บางเชิดบาท เงี้ยก็อ้อยเมียนความเสาะเมียนความจำเริญ เมียนเรียบเมียนจืยตั้งออกคะเนียบาทเงี้ยก็ มวยจุยรวมเสรีออดบาท จุยเสรีออดบางเชิดบานพักผ่อนเขาเรียกว่าวางพาย ช้ามือเปล่าโอเนียง ยายท่าอย่างนาโท ปรับบอกโอ้ยจำแต่เนียงมันลับโม อันใหญ่อย่างนาโตเปียเนียง กระมุมบา ขยอลแปรแค่ปรางกระดาวได้เนียงเอ้ยเนียงสรายลืมสัญญาเพราะบองสระวังมันเด้งตื้อมันเด้งประสาลืมดอลตะเนียงงา เธอปะกาสตรา ยม ขอบคุณนะคะแม่วันนี้นี่เจ้าภาพท่านใจดี นะครับ นี่ถ้าไม่มีฝนตกนี่ก็มีฟ้อนกันพอสมควรเนาะ <laughs> ขอบคุณครับมาเอขอบคุณนะคะเอขอบคุณครับที่มา แสดง รำสวยๆให้กับพี่ไม้นะครับ ด้วยบทเพลงเพลงนี้จะเป็นจินตลีลาแล้วล่ะนะครับ อขออนุญาต ร้องเพลงที่แขกผู้มีเกียรติเขาขอมาตั้งแต่มาถึงนะครับชื่อเพลงว่าตาม คำขอครับ เราไปแบบนี้ นะจัดให้แล้วนะ เมื่อเส้นทางรักของเราเริ่มตีบตัน และดูเหมือนยิ่งนับวันยิ่งมีปัญหา ที่พอจะเหลือคือความผูกพัน ที่มันยังยื้อซื้อวันเวลา ไม่เรา สองคนต้องเดินแยกทาง แต่ในวันนี้เธอนั่นเองที่เดินเข้ามาบอกว่าไม่ต้องการเสียเวลา อีกต่อไป เธอมาขอให้เราจบกัน และเธอนั้นจะมีคนใหม่ฉีกเยื่อใยที่เหลือบางๆให้มันขาดลง ตามคำขอ ได้เลยตามนั้นเมื่อเธอ ต้องการฉันไม่มีปัญหา แม้ว่าใจเจ็บปวดร้าวแต่ไม่มีทางที่ดีกว่า ไม่เป็นไร ฉันยินดี ตลอดเวลาก็รู้ดีว่ามีแต่ฉัน ที่ยังคงรักและฝืนดึงดัน ทุกอย่างเอาไว้ แต่มันก็แพ้ความรักผูกพัน ที่เธอทุ่มเทให้เขาคนใหม่ต้องทอดใจให้เธอไปกับเขา พี่กิตขอ ชุดเร็วหนูจ๋า นะครับเพราะว่าน้องๆก็ขึ้นมาแล้วก็ จะได้ทำหน้าที่นะครับ ร้องได้ช่วยร้องนะจ๊ะ มา ตามคำขอได้เลยตามนั้นเมื่อเธอต้องการฉันไม่มีปัญหา แม้ว่าใจเจ็บปวดร้าวแต่ไม่มีทางที่ดีกว่า ไม่เป็นไร ฉันยินดี ตลอดเวลาก็รู้ดีว่ามีแต่ฉัน ที่ยังคงรักและฝืนดึงดัน ทุกอย่าง เอาไว้ แต่มันก็แพ้ความรักผูกพัน ที่เธอทุ่มเทให้เขาคนใหม่ต้องทอดใจให้เธอ ไปกับเขา ไม่เป็นไรจัดให้เธอตามคำขอ จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับ นะครับวันนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับ ด้วยความที่ฉุกละหุกกันพอสมควรนะครับเปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับก็แต่ก็ยังมาต้องมาให้ได้นะครับ ถึงแม้จะ อาจจะมาอยู่ในช่วงกลางๆของความสนุกสนานก็ตาม นะครับต้องขออนุญาตคั่นเวลาสักเล็กน้อยนะครับอ่ะ ปล่อย เพลงสนุกสนุกให้น้องเขา
หนูจ้า
ได้ทำหน้าที่สักนิดหนึ่งนะครับ
น้ำมาแล้ว
เย็บเย็บอาดันซาวมาดังๆพี่กิตมา อย่าทำซาวเบา อนุชา น้ำมาแล้วมาแล้วมาตามเสียงเพลงโมหายเนียงสรยพอเวกระใบชอเพลงกระบาลซอกอเวเวียรโมสมเริ่มพองไอโยยา อาฮาเอ กระดึบกระดึบไปตามทำนองมาเต้นมารำตามจังหวะเสียงกลองแจกเล่ากันลองงองความกระโมบน้องกี อาเชื่องชาลีลานาชมเวียนตากระหม่อมบรรตุมแก แต่ตีนะแม่เอาใหญ่ตาก็ไม่ท่าก็ไม่จีจังบานประปนน้องกีคลังเอ้ยเอ้ยเธออย่างนา หนูจ๋า คึกคัก น่ารักจริงๆแก้วตาผู้จ้องกระเสิบนะเบตระจีเนียงงาว่าอยากมีพัน รยา อ๋ออ๋อจัง แล ขอบคุณนะฮะรางวัลน้ำจิตน้ำใจจากทีมงานคุณครู จากทีมงานสหกรณ์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจของผมจะเป็นทีมงานของวงชะแลมนะวงชะแลมแล้วก็ทีมงานน้องๆแดนเซอร์นะครับอย่าเพิ่งไปไหนก็แล้วกันนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีภารกิจอันใด ก็นั่ง รับประทานไปเรื่อยๆนะครับ ท่านเชิดบอกว่าให้สนุกกันเข้าว่า ชาลีลานาชมเวียนตากระหม่อมบรรตุมแก แต่ตีนะแม่เอาใหญ่ตาก็ไม่ท่าก็ไม่จีจำบานประพลน้องกีคลังเอ๋ยอ้อยเธออย่างนา หนูจ๋า คึกคักอีกอันน่ารักจริงๆแก้วตา ผู้จองกระเสิบนะเบตระเจเนียงงาว่าอยากมีพัน ระยาโอโอจัง เลย เพลงของผมส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้านะครับ การจัดคิวครั้งแรกก็ถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็นวง สดเขาเล่นกันนะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้พยายามเลือกหาเพลงสนุกสนุกมาให้ฟังแล้วนะฮะจริงๆจะร้องเพลงช้าสิบเพลง <laughs> โซเซซึมเศร้าปวดร้าวชีวิตกระโดกดีกรีเหมือนคนมีปัญหาไอ้หนุ่มสรกราว นางเศร้าโศกา กระหม่อมเนียงงาถูกเขาคว้าแย่งไป คนมีปริญญาจากเมืองฟ้าแย่งเอาสิบหมื่นวางดาวมันแฟนเราเอาไว้ อกหักทันทีเจ็บจนขี้หักใน เด็กยุ่มสับไงให้ปวดใจเหลือเกินอายอยอายอยหัวใจไอ้มันปวดร้าวไอ้หนุ่มสรอกราวจะขอเมากินเหล้า ฉลองแด่ความรักคนจนที่เขาไม่มองไปดีเถิดน้องเนียงกระหม่อมบ้านนา เธอเจียโมเจียเถิดเนียงละอ่อละตัวพี่กำรอไรบุญวาสนาอกหักคราวนี้มันเจ็บหนักหนาต้องอัญเชิญสุรา มาช่วยรักษาบรรเทา แม่ วันนี้นี่ต้องบอกเลยนะฮะ ติ๊บนี่ งานนี้นี่ไม่ธรรมดาเฮีย <laughs> อาวงแชลมเตรียมตัวนะฮะ เราจะปิดท้ายด้วยผู้ชายคนนี้เล่นสดนะฮะ หัวใจ ไอ้มันปวดร้าว ไอ้หนุ่มสรอกราวจะขอเมากินเหล้า ฉลอง แต่ความรักคนจนที่เขาไม่มองไปดีเถิดน้องเนียงประมงบ้านนา เอาเจียโมเจียเถิดเนียงละออตัวพี่กำโรไรบุญวาสนาอกหักคราวนี้มันเจ็บหนักหนาต้องอัญเชิญสุรา มาช่วยรักษาบรรเทา ขอบคุณครับ